สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีวันจันทร์ที่11นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดชดเชย เมื่อเช้านี้โทรมาบอกพี่สาวว่าไปปลุกหลานไปโรงเรียนหลานบอกว่าเป็นวันหยุดชดเชยวันรัฐธรรมนูญ <laughs> คุณย่าไม่รู้เรื่องอ่ะบอกพี่สาวว่าช่วยไปปลุกหลานแล้วเอาตังค์ให้หลาน100ไปโรงเรียนหน่อย <laughs> เพราะว่าเมื่อเช้าสุไปโรงพยาบาลแต่เช้านะคะ ไปแต่เช้าเลยยังไม่ล้างหน้าเพิ่งมาล้างหน้านะคะพาน้องเอไปหาหมอหายใจไม่สะดวกอีกนะคะให้ออกซิเจนที่บ้านไม่สำเร็จ <laughs> ต้องเข้าฉุกเฉินนะคะตอนนี้ยังอยู่ห้องฉุกเฉินอยู่นะคะคุณสุเลยกลับมาไลฟ์ก่อนนะคะมาไลฟ์เสร็จแล้วก็จะกลับไปหาน้องเอพอดี พี่แดงก็นึ่งข้าวเสร็จเขาก็ไปเปลี่ยน <laughs> ตอนเคารพเพลงชาติพอดี <laughs> ยืนเคารพเพลงชาติอยู่เห็นแต่พี่สาวเดินมาเอาเขาเคารพเพลงชาติเดินอยู่คนเดียวเขาเลยว่าไม่ค่อยชิน <laughs> เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยชิน ตอนเคารพเพลงชาติ <laughs> ไม่ค่อยชินเนาะแต่มันเป็นธรรมเนียมมันเคยชินนะเคยชินกับการเคารพเพลงชาติเนาะอยู่โรงพยาบาลเขาก็ยืนหมดอ่ะเดี๋ยว เห็นยายคนหนึ่งหิ้วตะกร้าใหญ่ๆเดินมาอ่ะนึกว่าใครพี่สาวตัวเอง <laughs> นะคะคุณสุก็ ไลฟ์เกือบ9 โมงนะช่างมาแล้วค่ะช่างเสรีมาเรียบร้อยมาถึงบ้านเรียบร้อยหายไป2 วันครึ่ง <laughs> ไปยกประตูเหล็กใหญ่เขาว่านะก็ใช้คนเยอะนะแต่เราก็เข้าใจช่างนะคะแต่ช่างก็ต้องเข้า ผู้รับเหมาใหญ่ต้องเข้าใจเราเหมือนกัน <laughs> คุณสุก็ จะทำหน้าที่ของตัวเองนะคะเมื่อกี้ก็ขับรถไปส่งลูกชาย แต่เขาก็คือคุณสุบอกให้เขาเข้าโรงพยาบาลมา 2-3 วันคือเขาหายใจไม่ค่อยได้ 2-3 วันละ เสียงดังออกเราก็บอกแต่เขาก็รั้นนะดื้อใส่จะดื้อเหมือนเรานี่แหละ <laughs> เขาก็จนที่สุดของเขาเขาบอกว่าไปโรงพยาบาล แล้วให้เขาพูดเองนะ <laughs> มีประสบการณ์แล้วทำไมปล่อยให้ตัวเองเป็นหนักเนาะ นะเที่ยวก่อนหมอว่ามาช้าแค่ไม่ 4-5 นาทีก็คือ จอดได้กี่แน่ <laughs> วันนี้คุณสุนั่งหน้ายังไม่ล้างใส่ชุดนอนไปนะคะใส่ชุดนอนลูกชายว่าแต่งตัวให้ดีหน่อยแล้ว <laughs> ว่าดีที่สุดแล้วนะ <laughs> คือเวลาฉุกเฉินก็ยังอย่ามาให้แม่แต่งตัวอีกเนาะก็เข้าใจเขาก็เคยเห็นคุณสุแต่งตัวประจำนะคะเขาก็เห็นแม่แต่งตัวประจำเพราะคุณสุเป็นคนที่แต่งตัวทำงานเขาเห็นแต่เล็กเขาบอกว่าแต่งตัวให้มันดีหน่อยได้ไหม <laughs> โยก็ดูว่าโถ ยังไงแม่แต่งตัวอีกนะ มา วันนี้วันที่11วันหยุดราชการวันหยุดรัฐธรรมนูญเนาะสุก็งงนะงงกับชีวิตงงกับวันนะคะไม่มีอะไร <laughs> งงนะเมื่อวานคุณสุใส่เสื้อสีโอนตินตัวนี้นะคะใส่แล้วรู้สึกคอไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็เลยกลับมาหรือคอทำคอใหม่ตอนนี้สบายแล้วค่ะนะ <laughs> ทำคอใหม่เมื่อคืนสบายแล้วแต่ยังไม่รีดนะคะทำช่อขึ้นข้างบนนะคะขึ้นข้างบนเลยเหลืออีกเหลือรีดนะคะ เหลือรีด ทำเสร็จแต่ยังไม่รีดยังไม่ว่างที่จะรีดตอนนี้หน้าต่ำหลังสูงเปี้ยเลยตอนนี้สบายแน่แขนสบายสวยดีค่ะเมื่อวานเนี่ยใส่ก็สวยดีนะคะวันนี้คุณสุใส่ตะหล่องนะคะตะหล่อง <laughs> บ้านไร่แต่อันนี้เป็นเชียงใหม่นะคะเป็นเชียงใหม่ขิดนะคะก็ก้อมแก้มใกล้เคียงก็เป็นเชียงใหม่ขิดนั่นแหละแต่เขามาเปลี่ยนตัวนี้สวยขึ้นก็คือมันทันสมัยขึ้นแล้วก็ มันใหม่ล่าสุดมันก็จะเหมือนโทรศัพท์นะคะรุ่นตกรุ่นตก <laughs> โทรศัพท์ตกรุ่นนี้รุ่นนี้ไปอะไรแบบนี้ก็คล้ายกันนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะผ้าถุงก็เหมือนกันพอมันตกรุ่นแล้วมันก็นะมันก็ไม่สวยนะอันนี้มันก็เฉยๆแต่นี่มันมาใหม่มันก็สวย <laughs> มันก็สวยแล้วสีมันก็โอ้โหนะสวยกว่าเก่าเยอะคุณสุโทรไปหาช่างตัดบอกว่าช่วยตัดผ้าถุงมาให้หน่อยสีส้มคุณสุก็ถ่ายรูปไปว่าสีส้มหรือไม่สีชมพูก็ได้จะใส่โปรโมทพรุ่งนี้เขาบอกว่า ตัดให้ลูกค้าหมด <laughs> พอดีไม่ได้ผ้าถุงไปให้เขานะคะพรุ่งนี้ผ้าถุงตัดมานะคะใครจะได้ของใครนะคะส่วนผ้าถุงใหม่ก็อยู่ในกระสอบ <laughs> เดี๋ยวไปใหม่นะคะตัดใหม่ <laughs> อันนี้คุณสุใส่เสื้อคอกลมมะฮ่อมนะคะกระดุม8 เม็ดนะคะใส่ขิดสีน้ำตาลนะคะลายดอกนะคะสีน้ำตาลในดอกนะคะก็ดูสบายๆนะเก๋ๆเอาสบายๆเพราะวันนี้น่าจะไปอยู่โรงพยาบาล <laughs> เฝ้าลูกชายหน่อยนะคะน้องเอแอดมินคุณสุนะคะน้องเอนะหายใจไม่ค่อยออกนะคะให้ออกซิเจนถังใหญ่คุณพูนศรีมาให้ก็ยังเอาไม่รอดนะได้เข้าโรงพยาบาลตอนนี้อยู่ ฉุกเฉินอยู่นะคะคุณสุไปซื้อเขามาเข็นขายในโรงพยาบาลนะคะเล่าสู่กันฟัง <laughs> นี่คือเรื่องปัจจุบัน เขาเข็นกับข้าวมาขายนะคะคุณสุก็ซื้อประจำเพราะไปเป็นขาประจำโรงพยาบาล <laughs> เป็นขาประจำห้องฉุกเฉินอยู่แล้ว <laughs> คุณสุก็เลยซื้อเขาบอกว่าใครเป็นอะไร <laughs> ธรรมเนียมคนอีสานถามกันนะคะใครเป็นอะไรคะ อุดหนุนลาบเป็ดกับปลาทูเค็มปลาหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณสุก็เลยบอกว่าอ๋อลูกชายเขาหายใจไม่ออกนะเขาเคยเป็นเส้นเลือดหัวใจฉีกแล้วก็เป็นลิ้นหัวใจรั่วเขาหายใจไม่ออกก็เลยเข้าฉุกเฉินเขา แฟนเขาคนที่ช่วยภรรยาขายของบอกโอ้ถ้าเป็นยายนี่ <laughs> ถ้าเป็นคนนี้นะร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้วป่ะเนี่ย <laughs> เขาบอกว่าร้องไห้แล้วแต่คุณสุยิ้มแย้มแจ่มใสนะแล้วก็ทักทายเขาคุยกับเขาเรื่องทำบุญเฉย <laughs> เรื่องไปทำบุญเมื่อวานเขาไปทำโรงทานมาสุเลยว่าพี่สาวก็ไปนะโอเคคนบุญก็เจอคนบุญนะเขาบอกว่าเขาเลยว่าโอ้คงบุญของแม่เนาะ <laughs> เพราะว่าบุญของคุณแม่เนาะเขาบอกว่าบุญของคุณสุที่ลูกรอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นเขาเขาตายแน่ <laughs> เพราะว่า ทางพุทธศาสนาบอกว่าอะไรคะ ถ้าคนไหนศึกษาธรรมจริงแกรู้นะคะเขาบอกว่า พระเขาบอกว่าถ้าลูกเกิดอูแวถ้ามีเด็กเกิดอูแวขึ้นมาหลุดออกจากครรภ์มารดาอูแวขึ้นมาให้ร้องไห้ <laughs> ร้องไห้อะไรทุกคุณมาอีกบ่วงคุณมาอีกหนึ่งบ่วงแล้วทุกคุณมาอีกหนึ่งทุกแล้วเพิ่มจำนวนขึ้นมาทันทีในองค์กรในครอบครัวคุณ <laughs> ร้องไห้เลยร้องไห้ให้เสร็จเพราะว่าไงคุณต้องเจอเยอะหลายเรื่องแน่นอนกับเด็กคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะพอถ้ามีคนตายในบ้านนะคะให้ยิ้มแย้มแจ่มใสบอกว่าเขาหมดทุกข์หมดโศกแล้ว <laughs> เขาไปตามบุญของเขานะคะนะแต่ถ้าญาติคุณมีบุญหรือทำบุญเยอะหรือทำบุญร่วมกับคุณเยอะนะคะยิ่งเลยฉลอง <laughs> โต๊ะจีนเขาไปดีอะค่ะภูมิที่สูงขึ้นนะคะไม่ต้องไปคิดมากเพียงแต่ว่าเขาหลุดจากเราแค่นั้นเองนะคะเขาก็เปลี่ยนภพชาติที่ดีนะคะคนไหนที่มั่นใจว่าลูกหลานทำดีแล้วพ่อแม่ทำดีแล้วไม่ต้องไปเศร้านะคะเพราะไงเขาไปภูมิที่ดีกว่าที่เป็นภูมิมนุษย์ด้วยซ้ำนะคะเขาเปลี่ยนภูมิแค่นั้นเองนะคะไม่ต้องไปคิดมากนะคะ <laughs> โอเคมาพูดเรื่องขายของดีกว่า <laughs> ยังไงก็ต้องไลฟ์เนาะ <laughs> เคยไลฟ์ก็ต้องไลฟ์เนาะหน้าที่ต้องทำนะคะหน้าที่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่เนาะมาดูเสื้อของคุณอุไรวันอีกตัวนะคะสีม่วงสวยเชียวนะคะคุณอุไรนะ พัดซ้อนนะคะสงสัยจะชอบพัดซ้อนนี่สวยจริงๆนะคะสวยมากทำยากนะคะ400 <laughs> ค่าทำพัดซ้อนนี่400ไซส์ใหญ่ XXL นะคะนะถัก1วันถึงได้1ตัวนี่คือวันหนึ่งของพี่สาวได้1ตัวนะคะค่าแรงขั้นต่ำนะคะ400ฮะรัฐบาลให้400แล้วนะคะนะโอเคตอนนี้เรามาพูดถึงตัวนี้นะคะตัวนี้คุณสุอก3536นะคะสีโอนตินนะคะคุณสุปล่อยในราคา 1,800 นะคะปล่อยที่ในราคา 1,800 มาแล้วช่างอุทัย <laughs> เสรีคอยบอกในเด้ออัดวิดีโอเยอะ ไปจอดบ้านตะดมก็ได้ช่างอุทัยไปจอดบ้านตะดม บอกเขาไปจอดบ้านตะดม <laughs> อุทัย จอดบ้านตะดมก็ได้ โอเค <laughs> ช่างมาพอดีวันนี้เมื่อวานเกเรไม่ยอมมาเขาบอกว่าเจ็บงานอีกวันนึง <laughs> นะคะเดี๋ยวถ้าไงคุณสุก็จะไลฟ์ให้จบแล้วกันก็คุยกับช่างไปด้วยเดี๋ยวลูกคงตัดคลิปต่อเองนะคะเพราะว่ามันได้ไลฟ์แล้วเนาะโอเค อันนี้คุณสุจะพูดน้ำไหลขิดแล้วก็ตะหล่องขิดนะคะน้ำไหลขิดตะหล่องขิด180 บาททุกผืนนะคะวันนี้เป็นฝ้าย 100% นะคะนะ <laughs> เป็นฝ้าย 100% นะคะใครอยากได้งานขิดเหมือนคุณสุนะคะทำขิด300ค่าเสื้อ250นะคะแล้วถ้าเป็นไซส์ใหญ่ XXL 280 ค่าขิด300นะคะที่จริงนะคะคุณสุก็ balance ที่จริงค่าขิดต้อง350ถ้าไซส์ใหญ่เพราะมันใส่4เส้นนี้ใส่3เส้นแต่คุณสุ balance กันนะคะตัวเฉลี่ยว่างั้นเถอะนะตัวเฉลี่ยกันใครซื้อตัวเล็กก็เสียเปรียบหน่อย <laughs> ใครซื้อตัวใหญ่ก็ได้เปรียบหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะนะ ใส่ก็ดูดีนะคะใส่ไปงานลำลองใส่งานที่ไม่ได้ถึงทางการมากมายใส่ชิวๆก็สบายคอกลมรู้สึกว่าเป็นคอที่ใส่สบายๆนะคะไม่ต้องเป็นทางการมากแล้วเป็นคอจีนมันเป็นทางการฮะ ถ้าไปงานวัดไปอะไรรู้สึกก็ใส่คอจีนถ้าไปแบบชิวๆโรงพยาบาลบ้างไปนู่นไปนี่นี่หนังสุก็จะใส่คอกลมนะคะพื้นฐานสุจริงๆสุชอบคอกลมนะคะ รู้สึกว่ามันสบายฝ่านะคะสบายฝ่านะคะโอเค มา ว่าด้วยสีส้มเนาะ สีส้มเป็นสีสวยมากนะคะสีนางพญาคุณสุเนาะค่ะ นะเดี๋ยวคุณสุดูก่อนนะคะว่าอยู่ตรงไหนนะคะ สีส้ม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 นะคะ สีส้ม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  นี่ไง มานะคะตะล่องขิดหรือตะล่องบ้านไร่นะคะฝ้าย 100% นะคะเป็นงานฝ้าย 100% นะคะ เพิ่งมานะคะอันใหม่นะคะอันเก่าขายหมดแล้วนะคะอันนี้เพิ่งมานะคะอันใหม่นะคะ ทอแน่นนะคะใส่ได้ดูดีดูไม่ตกยุค <laughs> ไม่ตกยุคอะไรเพราะว่าตอนนี้เขากำลังนิยมอินเทรนย้อนกลับยุค980 90นะคะอันนี้คือยุค90นะสาวสาวสาวๆคนไหนเคยเห็นคุณแม่ตัวเองก็เขาก็ใส่ประมาณนี้นะคะ งานขิด ยกตรงนี้ยกดอกตรงนี้งานทอนะคะทอเป็นตะหล่องเป็นลายนะคะลายอย่างนี้เขาเรียกตะหล่องลายอย่างนี้เขาเรียกลายลง <laughs> นะคะสุชอบสีนี้ค่ะชอบมากเลยสีส้มนะคะมันส้มมอมอมันไม่ส้มแปดไงฮะนะ ตรงนี้เป็นออกน้ำตาลอมส้มนิดๆเห็นไหมคะ ค่ะ มันเลยออกมาสวยนะคะเป็นฝ้าย 100% นะคะ180 บาททุกผืนนะคะวันนี้ว่าด้วยฝ้าย 100% 180 บาทนะคะผืนแรกคือสีส้มนะคะโอเคผืนที่สองคือชมพูนะคะผืนนี้ก็เป็นนางพญาเพราะอะไรเขาหัวแดงตีนแดงไงคะกลางก็เป็นชมพูนะคะ หัวแดงตีนแดงค่ะกลางก็เป็นชมพูแล้วก็ ขิดเขาก็สวยนะคะ180 บาทนะคะวันนี้ไลฟ์สาย9 โมงช่างมาฮะวันนี้ไม่ได้บ่นสักช่างเลยนะคะ มาตามนัดนะคะ แล้วก็สีชมพูม่วงอันนี้เป็นม่วงดอกอัญชันหรือม่วงเข้มนะคะกับเสื้อตัวนี้เลยนะคะ เข้ากับเสื้อเลยนะคะ เสื้อสีเรียบเสื้อสีเดียวใส่ผ้าถุงที่มีลายนะคะคุณสุแนะนำอย่างคุณสุเสื้อเรียบก็ใส่ผ้าถุงที่มีลายนะคะนะ จะใส่ถูกสีไม่ถูกสีไม่เป็นไรสวยอยู่แล้ว <laughs> ใส่สบายสบายอากาศประมาณ 24-25 องศานะคะตอนนี้นะคะเป็นม่วงนะคะ ม่วงเม็ดมะปรางหรือม่วงดอกอัญชันก็ไม่รู้นะ โอเค180 บาททุกผืนนะคะสีที่คุณสุชอบมากที่สุดนะ <laughs> นี่ค่ะก็คือหัวน้ำตาลไหมนะคะ กลางเป็นชมพูนุดโนชมพูอมม่วงนิดๆสีนี้สวยไม่มีที่ติเลยสีนี้ก็สีส้มนะคะสีนี้ก็สีส้มไม่มีที่ตินะคะเล่นแม่สีได้สวยมากเหมาะกับผู้สูงวัยและดูยังอายุไม่เยอะนะคะ โอเค180 บาททุกผืนนะคะคุณสุอัดดีโอแข่งกับเหม็นสีช่างทาสีค่ะ ทำเหล็กแล้วไม่ทาสีทำสีไม่เสร็จค่ะ เราก็บ่นไม่ค่อยเป็นเลย <laughs> บ่นออกสื่อเนาะอันนี้สีแดงเลือดสีแดงตับนะคะแล้วมีเส้นเหลืองเหลืองอมส้มนิดๆนะคะก็เก๋ไปแล้วนะคะ สีนะคะ เหมือนแดงตับแดงช้ำๆนะคะแดงช้ำๆไม่ใช่แดงหวายแดงช้ำๆเลยนะคะนะ180 บาทเป็นฝ้าย 100% นะคะตะหล่องนะคะตะหล่องบ้านไร่นะคะวันนี้นะคะเพิ่งมานะคะ เพิ่งมาแต่ไม่มีเวลาขายนะคะ เพิ่งมาไม่มีเวลาขาย <laughs> ม่วงค่ะนะคะตัวนี้คือม่วงเลยนะคะสีม่วงนะคะ ไม่ได้ม่วงอมไหนนะไม่ม่วงอมอะไรสีม่วงเลยนะคะตัวนี้ นะคะสวยไหมคะนะ ม่วงนะคะ180 บาทเป็นฝ้าย 100% ทอแน่นนะคะเป็นงานทอนะคะทอแน่นมากนะคะ นะคะชมพูนะคะ ชมพูอมม่วงนะคะตะหล่องเขาเป็นสีส้มนะคะคลาสสิกดีนะคะนะ เห็นไหมคะ สวยใช่ไหมคะ180 บาททุกผืนนะคะใครอยากได้ก็จับจองสีนี้ก็สีนางพญาอีกสีนะคะ ฟืมดำนะคะ ฟืมดำยกตะหล่องว่าสีออก ครีมเบจสีเขียวนิดๆแล้วก็สีส้มนิดๆนะคะช่างทำออกมาได้สวยมากอันนี้สวยค่ะเข้ากับเสื้อคุณสุเลยค่ะตัดตัวนี้ดีกว่านะคะตอนแรกคุณสุว่าจะตัดสีชมพูหรือไม่สีส้มตัวนี้ดีกว่าค่ะ สวยดี น้ำเงินค่ะนะคะ น้ำเงินนะคะ ตะหล่องน้ำเงินตะหล่องบ้านไร่น้ำเงินนะคะ ทอแน่นนะคะฝ้ายทอแน่นนะคะใส่ได้เลยก็ได้นะคะแต่ก็จะบางนิดหนึ่งนะคะถ้าอัดว่าเก่าก็จะพอดีนะคะ ฟ้าน้ำทะเลค่ะนะคะผืนสุดท้ายเนาะ ฟ้าน้ำทะเลของลายนี้นะคะผืนสุดท้ายนะคะฟ้าน้ำทะเล180 บาททุกผืนเป็นงานฝ้าย 100% นะคะ โอเค อัดผ้ากาวเพิ่ม100 บาทนะคะตอนนี้เรามาพูด น้ำไหลนะคะน้ำไหลขิดนะคะไหลขิดเนาะ สีแดงข้างค่ะสีโบราณนะคะ แดงข้างนะคะ สีโบราณโบราณนะคะแดงข้าง180 บาทเท่ากันค่ะน้ำไหลขิดนะคะ รถช่างมาค่ะวันนี้มีแต่ช่างมานะคะ มา สีน้ำเงินค่ะ น้ำเงินนี่เป็นนางพญาขายดีมากเลยนะคะน้ำไหลขิด ต่อแน่นเป็นฝ้ายเส้นเล็กนะคะเป็นฝ้ายเส้นเล็กถ้าไทยลือเป็นฝ้ายเส้นใหญ่นี่เป็นฝ้ายเส้นเล็กๆใส่สบายนะคะละเมียดกับผิวเรานะคะฝ้ายเส้นเล็กสีน้ำเงินนี่เป็นสีที่ขายดีมากนะคะน้ำไหลขิดนะคะ180 บาทเป็นงานฝ้าย 100% นะคะ ต้องพูดแข่งกับช่างงานรถช่างมา <laughs> พูดแข่งกับช่างนะคะ เขียวน้ำทะเลนะคะ เขียวน้ำทะเล เขียวน้ำทะเลค่ะ พอแล้วมั้งช่าง พอดีช่างเอาไม้ปูพื้นมานะคะฟ้าน้ำเขียวน้ำทะเลนะคะน้ำไหลขิดนะคะ180 บาทนะคะ น้ำไหลขิดสี เขียวขี้ม้านะคะ อันนี้เขียวขี้ม้าเขียวขี้ม้านี่เป็นสีที่สวยที่คุณสุดตัดใช่ไหมคะนะน่าจะเป็นผ้าไม่หนามากแล้วก็เป็นผ้าฝ้าย 100% ก็จะใส่สบายเวลาอัดก็จะพอดีนะคะนะตัวนี้เนาะโอเค แล้วก็ สี นี้ก็สวยนะคะฟืมดำ หัวดำตีนดำฟืมดำค่ะนะคะน้ำไหลเขาสวยมันเด่นนะคะสีดำพออันนี้ก็เด่นก็จะมีมันเหลืองมันเขียวเหลืองขามอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นน้ำไหลขิดนะคะนะอันนี้ว่าด้วยน้ำไหลขิดกับตะหล่องขิดนะคะ180ทุกผืนนะคะ ชมพูอมม่วงค่ะนะคะชมพูอมม่วงชมพูชมม่วงหรือว่าสีบานเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะออกชมพูละเลี่ยละเลี่ยนะคะก็พูดยากเหมือนกันนะคะเขาผสมสีเรียนแบบสีโบราณนะคะเรียนแบบโบราณนะคะ180 บาททุกผืนนะคะวันนี้ว่าด้วยผ้าฝ้าย 100% นะคะน้ำไหลขิดนะคะถ้าใครยังไม่ได้ก็ลองทักมานะคะ
บ่ได้คู่มานำ นี่บ่มีทางกับไปนะ
ผืนนี้น่าจะเป็นสีเดียวกันกับที่ใส่หุ่นหรือเปล่านะคะ
นี่ร้านอะไรแขกเราประจำ
โอ้คนละสีเหลืองทองค่ะนะคะ สีเหลืองทอง
เรื่องมันตัดหัวเขาตัดมาเลย
สวยไหมคะสวยเนาะ สีโบราณโบราณนะคะสี คนเฒ่าคนแก่แต่ก็ดูมีสีสันเพราะเป็นสีน้ำไหลเป็นลายน้ำไหลนะคะ เป็นฝ้ายเส้นเล็กทอแน่นนะคะทอแน่นใส่สบายๆนะคะ น้ำไหลนะคะเหลืองทองนะคะตัวนี้นะคะเหลือง ทองมีส้มวิ่งด้วยนะคะ แดงเลือดหมูค่ะนะคะ นี่แดงเลือดหมูแดงช้ำนะคะแดงเลือดหมูนะคะ180 บาททุกผืนนะคะวันนี้ช่างมาครบนะคุณสุไร้สายเพราะว่าพาน้องเอไปหาหมอ น้องเอยังอยู่ห้อง ฉุกเฉินอยู่นะคะ สีแดงนะคะ คนละลายกับเมื่อกี้นะคะดูตรงไหนคุณสุก็งงๆน้องเอบอกว่าดูตรงน้องอ้นน้องอันบอกว่าให้ดูตรงนี้ค่ะ ดูตรงนี้เห็นไหมตรงเลี้ยวตรงนี้ตรงเลี้ยวตรงนี้ก็สีส้มเห็นไหมเลี้ยวตรงนี้สีเขียวที่มา เห็นไหมคะ ตัวนี้จะแดงสดฝานี้จะแดงฉ่ำฝานะคะ สีคนละสีนะคะถ้าใครต้องการตัวนี้ก็ดู number เอานะคะ ส่วนตัวนี้ก็นะก็สวยและแปลกดีนะคะเป็นสีไผ่คาดนะคะน้องเอน้องอันว่าดูตรงนี้นะคะ โอเค จบนะคะก็จะจบได้นะคะพักไปยศ <laughs> เพราะอะไร ช่างหมาช่างไฟก็มานะคะช่างโครงเหล็กก็มาโอ้โหวันนี้วุ่นวายไปหมดนะน้องเอเข้าโรงพยาบาล วุ่นไปหมดนะคะนะแล้วคุณสุก็ต้องกลับไปโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าให้พี่แดงเฝ้าอยู่นะคะว่าน้องเอเขาหายใจไม่ค่อยออกเมื่อคืนหายใจไม่ออกมา2-3 วันแต่เขาก็ฝืนนะคะทำงานนะคะนาซอยมอย ถ้าไม่หนักเขาไม่พูดนะคะรุ่นนี้ <laughs> รุ่นนี้ต้องหนักหนักหนักเฉียดตาย <laughs> เฉียบพันนะคะเฉียบพันเขาถึงจะพูดนะคะเราก็บ่นเขาว่าทำไมต้องให้ถึงที่สุดแต่คุณสุก็เป็นเหมือนกันนะถ้าพี่มุกไม่มาสุก็ตายเหมือนกันนะตายที่บ้านเพราะสุไม่กินข้าวแล้ว15 วันแล้วพี่มุกโมโหอยู่ได้ยังไง <laughs> น้องเอก็คล้ายกันนะลูกไม้หล่นลูกไม้ หล่นไม่ไกลต้นนะคงยายขายคุณสุนี่แหละนะคะนะถ้าไงคุณสุก็ต้องขออนุญาตนะคะก็จบแค่นี้ก่อนนะคะจะไปดูทำหน้าที่ของคุณแม่นะคะ ทำหน้าที่ของแม่คือไปดูน้องเอยังอยู่นะห้องฉุกเฉินอยู่นะคะนะให้พี่แดงเข้าไปเฝ้ากับพี่มุกอยู่แล้วคุณสุก็ต้องไปนะคะไปนั่งที่นั่นนะคะสุไปคุณสุก็นั่งถักกันอยู่หน้าห้อง ICU ห้องฉุกเฉิน <laughs> ทำหน้าที่ของเรานะคะนะแล้วคุณสุก็พรุ่งนี้งานตัดจะมานะคะเดี๋ยวดูข่าวน้องเอว่าเขาไหวแค่ไหนถ้าไม่ไหวทางโรงพยาบาลเขาจะส่งศรีนครินทร์เองนะคะนะนั่นคือหน้าที่ของหมอนะคะรอให้หมอใหญ่10 โมงหมอใหญ่มาแล้วแพทย์เฉพาะทางมานะคะตอนนี้ก็เขายังให้ออกซิเจนหรือให้ฉีดยาอยู่คุณสุก็ไม่ทราบเพราะเข้าไปไม่ได้เขาไม่เข้า <laughs> เราก็แค่ชะเง้อไปก็ไปเฝ้าหน้าห้องฉุกเฉินแค่นั้นค่ะไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะคุณสุจะไปเรื่องบ้านด้วยนะคะหลายเรื่องหลายราวนะคะยังไม่ได้ทานข้าวเช้าอยู่งั้นก็บุญรักษาทุกคนนะคะส่งแรงใจมาให้น้องเอกแล้วกันนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามขอบคุณที่อุดหนุนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เรามาเอาพี่แม่